ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เอาละยังไงงานนี้วิเคราะห์เลยนะฮะ ศึก ACL ELITE สองพันยี่สิบห้า บุรีรัมย์จะต้องเจอกับยะโฮดารุนทักซิมในช่วงของเย็นวันนี้ โดยกันนี้รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งในวันที่ สิบหก กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีณสนามบุรีรัมย์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube วี จี Sport นะโดยกันนี้เรามาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันสักหน่อยเริ่มกันที่ทางฝั่งบุรีรัมย์กันก่อนก็ได้กันวันที่ สิบหก เดือนแปด สองพันยี่สิบห้า ลำพูนแพ้บุรีรัมย์ไป สองต่อสาม ยี่สิบ เดือนแปด สองพันยี่สิบห้า บุรีรัมย์เสมอสรังงอน หนึ่งต่อหนึ่ง ยี่สิบสี่ เดือนแปด สองพันยี่สิบห้า บุรีรัมย์ชนะอุทัยไป ห้าต่อหนึ่ง วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปด สองพันยี่สิบห้า เชียงรายชนะบุรีรัมย์ไป หนึ่งต่อสอง และวันที่ สิบสอง เดือนเก้า สองพันยี่สิบห้า บุรีรัมย์ชนะประจวบไป สองต่อศูนย์ โดยกันนี้ถ้าฝั่งทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์นะฮะเกมลีกที่ผ่านมาเปิดบ้านชนะประจวบ เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ ความพร้อมในเกมเกมนี้ออสมาบรอกุนซือของฝั่งบุรีรัมย์แกนหลักพร้อมจะลุยทั้งหมดนำทัพไปโดยแซนดี้มอลส์ ปีเตอร์ชู พิทวัฒน์สุจิตธรรมกุล เซนพันตินามาโกรันคาร์ลซิชคาริยแม่วิโชรีและก็สุภชัยใจเด็ดในครั้งนี้ สุดท้ายว่าฟังนะผมสถิติ ห้า เกมหลังสุดของยะโฮดารุนทักซิมนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ สิบหก เดือนแปด สองพันยี่สิบห้า ดามาซาแพ้ยะโฮไป ศูนย์ต่อห้า ยี่สิบเอ็ด เดือนแปด สองพันยี่สิบห้า ยะโฮชนะไบรออนไป สามต่อหนึ่ง ยี่สิบสี่ เดือนแปด สองพันยี่สิบห้า โกชิงแพ้ยะโฮไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ยี่สิบแปด เดือนแปด สองพันยี่สิบห้า อีมิเกรเซนแพ้ยะโฮไป ศูนย์ต่อสาม และก็ สิบเอ็ด เดือนเก้า สองพันยี่สิบห้า ยะโฮนั้นชนะปูเราไป หกต่อศูนย์ ในครั้งนี้ โดยกันนี้ทางด้านของฝั่งยะโฮดารุนทักซิมเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะปูเราปีนังไป หกต่อศูนย์ ความพร้อมในเกมนี้ชิสโก้มูยอสกุนซือยะโฮดารุนทักซิมพร้อมจัดชุดใหญ่บุกไปลุยทั้งออสการ์ทาบริบัส นาโชเมนเดส เอ็กเตอร์เทเฟน ฮาริฟไอมัน จนทานซีวา ปรักจุงอึนโดยกันนี้บทวิเคราะห์เกมเกมนี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านนั้นของบุรีรัมย์ชนะรวดในเกมลีกมาแล้วสี่นัดติดต่อกันยิงไป สิบสอง ประตูผลงานสุดร้อนแรงนะฮะโดยเฉพาะเกมในบ้านที่ยิงไปมากถึง เจ็ด ประตูและก็เสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นส่วนทีมเยือนยะโฮดารุนทักซิมโหดไม่แพ้กันทุกรายการพวกเขาลงเล่นแบบชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ด เกมแรกของฤดูกาลนี้เกมเยือน สาม นัดยิงไป เก้า เสียไป ศูนย์ ทั้งสองทีมเจอกันหนล่าสุดเนี่ยบุรีรัมย์ชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเจอกันค่ำคืนนี้แฟนๆบุรีรัมย์รวมพลนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแฟนทีมเยือนเจ็บจี๊ดช็อปชมช็อตมิเคลสัน วิงแบ็กทีมชาติไทย พาทีมพังประตูคู่แข่ง นาทีที่ เก้าสิบบวกสอง โดยกันนี้แฟนทีมเยือนเจ็บจี๊ดนะฮะเมื่อแบ็คขวาทีมชาติไทยประเดิมเกมเหย้าเป็นครั้งแรกในลีกเยอรมนีก่อนจะมีส่วนช่วยทีมเก็บแต้มสำคัญได้เมื่อนิโคลัส มิเกลสันแบ็คขวาทีมชาติไทยได้โอกาสในการลงสนามฐานะตัวสำรองช่วงครึ่งหลังและก็เป็นการลงเล่นเกมเหย้าครั้งแรกให้กับอาร์เอเวอร์สแบกในศึกบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีเกมดังกล่าวเอเวอร์สแบกเปิดบ้านพบกับเดรสเดนโดยที่ทีมเจ้าถิ่นนั้นตกเป็นฝ่ายตามหลังเกมกำลังจะจบอยู่แล้วมิเกลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยพาบอลขึ้นมาจากทางด้านของกราบซ้ายก่อนจะป้อนบอลไปให้กับเพื่อนมีส่วนสำคัญในการพาทีมตามตีเสมอได้สำเร็จนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ส่งผลให้ทีมแบ่งแต้มกับคู่แข่งด้วยผลการแข่งขัน สองต่อสอง ทำเอาแฟนๆทีมเยือนออกอาการเซ็งกันประนาวเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะผมนิโคลัส มิเกลสันของเราบอกแล้วเจ๋งของจริง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัยังไงเจ้าอาร์มส่งกำลังใจให้กับรุ่นน้องฟุตซอลชายทีมชาติไทยคัดถ้วยเอเชียไปรุ่งโรจน์นะเมื่องานนี้ทางด้านของเจ้าอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางหน้าเป้าสโมสรบรูเวฟชลบุรีส่งกำลังใจให้กับน้องๆฟุตซอลชายทีมชาติไทยในการเตรียมทีมลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยเจ้าอาร์มฐานะที่เป็นรุ่นพี่ทีมชาติไทยเปิดเผยว่าจริงๆแล้วทั้งสามคนที่ติดทีมชาติไทยชุดนี้จากบริเวณชลบุรีทั้งรณชัยกฤษและก็ปานัทถือว่ามีประสบการณ์จากการติดทีมชาติมาโดยตลอดและก็ผ่านเวทีฟุตซอลโลกมาแล้วสองคนรณชัยกฤษก็เป็นกำลังสำคัญและกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนขอให้ตั้งใจและก็ประสบความสำเร็จต่อสู้กับตำแหน่งติด สิบสี่ คนในครั้งนี้ให้จงได้เพื่อจะได้ไปลุยรายการใหญ่คัดชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้เพิ่มเติมครับทางนี้สุภวุฒิเถื่อนกลางเคยคว้ารองแชมป์ศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียสองสมัยปี สองพันสิบสอง และก็ปี สองพันยี่สิบสี่ และคว้าอันดับสาม ปี สองพันสิบหก ในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกของทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบ กันยายนพบกับบรูไนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีเข้าชมฟรี ยี่สิบสอง กันยายนพบบาห์เรนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีเข้าชมฟรีวันที่ ยี่สิบ กันยายนพบกับเกาหลีใต้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีเข้าชมฟรีถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube ช้างศึกฟุตซอลไทยแลนด์ทีสปอร์ตเจ็ดและก็ True Vision Now นะก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่ออันอารีเก็บสามแต้มแรกด้วยการแซงชนะนับซัฟ สี่ต่อสอง ในศึก ACL ELITE โดยอันอาลีทีมแกร่งจากลีกซาอุดิอาระเบียแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วประเดิมสนามนัดแรกในศึก ACL ELITE สองพันยี่สิ ยี่สิบห้า รอบลีกเฟสโซนตะวันตกเปิดรังอัดนาซาฟทีมจากอิลิกอุซเบกิสถานไป สี่ต่อสอง คว้า สาม แต้มแรกเกมนี้ทีมเยือนนาซาฟได้ประตูนำไปก่อน สองต่อศูนย์ จากดูซายินนอสตาเยฟก่อนจะโดนเจ้าถิ่นอันอารีได้ยิงแซงไปถึง สี่ ประตูรวดนะฮะจากทางด้านของเอนโชมิโรชนาทีที่ หกสิบห้า หกสิบแปด ริยัชมาเรสนาทีที่ เก้าสิบ และก็โมฮัมหมัดสุไรมานนาทีที่ เก้าสิบบวกสิบห้า ทำให้อันอารีเก็บ สาม แต้มรั้งอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนส่วนนาซาฟยังคงไม่มีคะแนนรั้งอันดับที่ แปด ของตารางคะแนนสำหรับผลของโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของอันอารีจากซาอุดิอาระเบียจะออกไปเยือนอันตูอาอิลจากกาตาร์ ศึก ACL ELITE สองพันยี่สิบห้า รอบลีกเฟสโซนตะวันตกนัดที่ สอง วันที่ สิบเก้า กันยายน เวลาตีหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อเนวินชิดชอบเปิดเผยก่อนเกมที่บุรีรัมย์จะปะทะกับยะโฮดารุนตักซิมในช่วงของค่ำคืนวันนี้ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งลุงเนวินชิดชอบนะฮะท่านประธานสโมสร บุรีรัมย์ได้กล่าวก่อนจะนำลูกทีม เปิดรังดวลกับยะโฮดารุนทักซิมทีมแกร่งจากลีกมาเลเซียในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท สองพันยี่สิบห้า รอบ ลีกสเตจนะฮะนัดแรกในค่ำคืนนี้โดยคู่นี้เจอกันมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วเริ่มจากรอบลีกสเตจยะโฮเปิดรังเจ้าบุรีรัมย์ศูนย์ต่อศูนย์และก็รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายบุรีรัมย์ชนะยะโฮไป หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งงานนี้ผลรวมสองนัดผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายไปจนได้โดยก่อนเกมลุงเนตได้เปิดเผยในครั้งนี้บอกว่าสู้ด้วยศักดิ์ศรีไทยลีกประเดิมนัดแรกของ ACL Elite หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียวันนี้เปิดบ้านรับยะโฮดารุนทักซิมต้องถือว่าโชคดีมากที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆบุรีรัมย์และคาดหวังมากๆเลยนะว่าพวกเรานั้นจะรวมหัวใจกันสู้รวมพลังกดดันคู่แข่งของเราให้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเสียงเชียร์และต้องกลับมือบ้านมือเปล่า โดยคงจำกันได้ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหลังรายการนี้เมื่อปีที่แล้วเราถูกพลังแฟนๆยะโฮกดดันอย่างหนักแต่ด้วยเรียกว่าหัวใจที่แข็งแกร่งและก็กำลังใจเสียงเชียร์ที่สนับสนุนทีมของเราทำให้เรานั้นก้าวข้ามไปได้และก็ตีตั๋วไปซาอุดิอาระเบียได้ด้วยพลังของแฟนบอลบุรีรัมย์และแฟนไทยลีกที่ช่วยกันเชียร์ตัวแทนไทยลีกให้ประกาศความเป็นน้ำหนึ่งของอาเซียนและก็เป็นตัวแทนของอาเซียนหนึ่งเดียวที่เข้าไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนจะรู้ว่าแฟนๆชาวไทยและก็แฟนๆมาเลเซียรวมไปถึงแฟนๆทั่วอาเซียนรอชมการโคจรมาเจอกันของฝั่งบุรีรัมย์กับยะโฮและการจัดสลากประกบคู่นัดแรกของทั้งสองทีมจึงได้มาเจอกันตามที่แฟนๆอยากจะชมในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ